ค่ะ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาแกะกล่อง แบบแม่พิมพ์อิฐตัวหนอนตำมือ ลายปีกนกนะคะ แบบปีกนก อันนี้จะปูเดี่ยวได้หรือว่าจะทำคู่กับตัว ลูกเต๋าแล้วก็ไปใช้ผสมกับ แบบกระดูแบบหกแบบแปดเหลี่ยมกับลูกเต๋าได้ นะเนี่ยเปิดกล่องมาเราก็จะมีโบรชัวร์กับคู่มือไปให้นะคะ ได้เกรียง นะเกรียงใบโพแถมไปให้ไม้ตำนะคะ นี่ แม่เหล็กแรงดูดสูงเป็นแม่เหล็กนีโอ เล็กนะคะแต่ว่าแรงดูดสูงมาก ของเรา เหลี่ยมมุมคมมาก อันนี้เป็นถาดลายปีกนกนะคะ เนี่ย จะได้ตามแบบที่เรา เลือกไปเป็นปีกนกนะคะ ก็มีตัวถังกลไกปลดล็อก สาม อาร์ นี่นะคะ มันได้เป็นล้านครั้งเลย ใช้งานจริงๆก็เป็น เกินหนึ่งหมื่นก้อนขึ้นไปอะค่ะลูกค้าใช้นานได้ยาวนานมากๆเลยการเก็บรักษาหลังจากเลิกใช้งานแล้วก็ล้างชิ้นงานเช็ดให้แห้งไม่ให้มีเศษปูนติดนะคะจะชโลมน้ำมันหรือไม่ชโลมน้ำมันก็ได้เก็บไว้ในที่แห้ง นะคะ ก็จะมีถาดเนาะ ตัวนี้ถาดปลดชิ้นงาน เป็นถาดถอดชิ้นงานแผ่นปลดนะหนึ่งชิ้นสองชิ้น สามชิ้น สี่ชิ้น ห้าชิ้น หกชิ้น ทั้งหมดในราคา หนึ่งพันสองร้อย บาทนะคะเนี่ยค่ะสามารถทำงานประกอบอาชีพได้เลย แล้วก็มีโบรชัวร์ กล่องส่งให้ลูกค้าเป็นลูกค้าเก่าเนาะสั่งกันมา รอบนี้น่าจะเป็นรอบที่ห้าได้แล้วมั้งค่ะ โอเค ขอบคุณค่ะแล้วเจอกันใหม่ นะคะพร้อมส่ง